มาที่ข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะ เนื่องจากว่าการเป็นบุคคลสาธารณะเป็นดาราศิลปินนะคะ แน่นอนว่าก็จะมีแฟนคลับ บ้างก็จะเป็นแฟนคลับที่แบบส่งกำลังใจอย่างเดียว แต่บ้างมาในเชิงของการคุกคามคอยตามติดนะคะ แน่นอนว่าคนที่โดนก็มีทั้งคุณเรและคุณคิมแตฮีนั่นเอง แต่ล่าสุดค่ะทางตำรวจบอกว่าจับกุมตัวคนที่กระทำได้แล้วล่ะค่ะ การเป็นคนดังนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตคอยสะกดรอยตามเนี่ยถือว่าเป็นข่าวที่มีออกมาเป็นประจำเลยค่ะ โดยเรและคิมแตฮี ซึ่งเป็นคู่สามีภรรยาซูเปอร์สตาร์แห่งวงการบันเทิงเกาหลี ก็ถูกผู้หญิงวัย สี่สิบเจ็ด ปีคนหนึ่งนะคะ ตามละเมิดสิทธิส่วนบุคคลด้วยการสะกดรอยตาม แล้วก็ตามไปรบกวนถึงบ้านด้วยการกดออดเรียกอย่างไม่มีสาเหตุค่ะ ส่งผลให้เรนนั้นตัดสินใจโทรศัพท์เรียกตำรวจให้มาจับกุมด้วยตัวเองเลย ในวันนี้นะคะทางตำรวจในเขตยงซานของกรุงโซลก็ได้ออกมาแถลงการว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้จับทำการจับกุมผู้หญิงที่ตามรังควานเรนและคิมแตฮี ในขณะที่กำลังกดออดอยู่ในบริเวณหน้าบ้านของคู่สามีภรรยาซูเปอร์สตาร์ทั้งสองคนแทบจะตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เขากดออดเนี่ยในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งก็สร้างความรำคาญแล้วก็ความหวาดกลัวให้กับทั้งคู่เป็นอย่างมาก ซึ่งนอกจากจะกดออดในบริเวณหน้าบ้านของเรและคิมแตฮีแบบไม่หยุดยั้งแล้วนะคะ ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยก็ยังตะโกนโวกเวกโวยวายซึ่งก็ยิ่งสร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้านของหนุ่มเรและก็สาวคิมแตฮีในละแวกนั้นด้วย โดยเรได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะว่าผู้หญิงคนนี้ได้สะกดรอยตามแล้วก็รบกวนเขาและภรรยามาตั้งแต่ปีที่แล้ว ซึ่งเรนนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งใจที่ในที่สุดตำรวจก็สามารถจับกุมตัวผู้หญิงคนนี้ได้สักทีค่ะ อือหือ พออ่านแล้วว่าไปกดออดหน้าบ้านตลอดเวลานะคะ ไหนจะตะโกนโวกเวกโวยวายอีกอ่ะเป็นใครต่อให้เราไม่ใช่เป็นศิลปินนะเราก็กลัวกันทั้งนั้น จะรักจะชอบใครก็ขอให้มีขอบเขตของเรา แล้วก็พื้นที่ส่วนตัวของศิลปินที่เราชอบด้วยนะคะ